เรื่องความคมชัดนะชัดมาก ชัดจริงๆ เห็นกระทั่งราก รากมีกี่เส้น เห็นหมด คมชัดลึก สีนี่แจ่มไปเลย นับที่นั่นรากมีกี่เส้น รากต้นไผ่ก็ยังเห็นชัดขนาดนี้ ลงไปในน้ำดูปลาในน้ำก็เห็นชัดมาก ลองไปดูสิ โอ้โห เห็นกระทั่งเส้นน้ำเลย เส้นน้ำมันอยู่ตรงไหนล่ะ เส้นน้ำอ่า ชัดแจ๋วแหววเลยนะครับ อันนี้กอไผ่ และตัวนี้จะชัดเหมือนกอไผ่ไหมนี่ กอไผ่เห็นกระทั่งราก มันก็น่าจะชัดเหมือนกอไผ่นะ ชัดให้เห็นรากไปเลย คมชัดลึก ดูเห็นแทงทะลุปุโป่งไปหมดเลยนะอยู่บ้านก็ไม่ต้องไปหาดูหนังในโรงแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวนี้ มีครบหมดทุกอย่าง จะเอาเครื่องเล็กเครื่องใหญ่มีหมด โรงหนังก็หายากทุกวันนี้ จะเอาเครื่องเล็กเครื่องใหญ่ จะหอบไปไหนก็เอาไปได้
เขาเขาขี่รถว่าเจ้าของขี่รถเก๋งว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์
ไปได้ทุกที่
กาดตบเขาตบเขาตบเขาเขาก็เสยเขาก็เสยเขาก็เสย
จะอยู่แต่ในบ้านก็ได้ หรือจะเอาทำเป็นคาราโอเกะก็ได้นะ
อืม
มีให้ทุกรุ่นทุก
ไปเบิ่งบัดนี้ทีนี้ได้บ่บัดนี้บัดนี้เขาเขาเด็กๆจ้ะผมผมน้ำลายผมเหรออืมนี่เด้อตบเขา
แบบ สะดวกสบาย หนูจะเอาสักเครื่องไหมเนี่ย
เขา แล้วเขา
หนูชานมจะเอาสักเครื่องไหม
เขาเอาขึ้นที่บัดนี้ว่า
สั่งมาไว้ห้องลูกสักเครื่องนะลูกนะ
เขาเขาเขาเอาเงินขึ้น เขาจอดรถแต่เขาอืม
สั่งมาไว้เลย
จอด
เครื่องหนึ่ง